สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้ขอมาระบายอะไรนิดนึงเนอะแบบ มีปัญหาอะไรนิดหน่อยที่แบบว่า น้องๆทักมาหลายๆคนว่าทำไมพี่ข้าวถึงเลิกเล่นเฟซถึงเลิกเล่นเฟซใหญ่ๆสักพักหนึ่ง ข้าวอยากจะบอกว่าปัญหามันรุมเร้าอ่ะข้าวเองไม่รู้ดิ ความรู้สึกมันเหมือนกับ ต้นเหตุมันอยู่ที่ตัวเราเนอะแต่เราอยาก เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยจริงๆข้าวเป็นคนมือไวปากไวก็ ใครที่เคยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษจริงๆแต่ถ้าเกิด ข้าวทำอะไรผิดลงไปอ่ะมัน ไม่รู้ดิข้าวอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจข้าวในคลิปนี้มากกว่า ข้าวต้องการกำลังใจจริงๆนะตอนเนี้ย กับคำที่ คือข้าวอยากจะบอกก่อนข้าวเป็นคนมีพ่อมีแม่ เป็นคนที่พ่อกับแม่รักพ่อกับแม่สอนดีมากๆพูดเลยตรงนี้ สิ่งที่ทำบางอย่างมันอาจจะรุนแรงมากๆแต่ใครไม่เป็นข้าวไม่รู้สึกหรอก สิ่งที่ทำมันอาจจะผิด ในการทำลายร่างกายแต่ทุกคนไม่รู้สึกหรอกว่าถ้าไม่มีใครทำให้ข้าวโกรธไม่มีใครทำให้ข้าวโมโห ข้าวจะไม่เคยทำใครก่อนนะ มันจังลี่อ่ะจริงๆกับคำหลายๆคนผู้ใหญ่ทำตัวไม่น่านับถืออ่ะ แม่แฟนเก่าพูดมาได้พูดออกมาแบบ ถ้าวันนี้ข้าวไม่มีประเด็นกับน้องเขานะข้าวคงไม่รู้หรอกแม่แฟนเก่าพูดแบบนี้กับข้าวข้าวก็งงเหมือนกัน เกลียดข้าวที่ข้าวเป็นกระเทยไม่ว่าอยู่เฉยๆหุบปาก รำคาญข้าวหรืออะไรข้าวอยู่เฉยๆหุบปาก ไม่ต้องพูด ถ้าเกลียดพอข้าวไปทำลูกแม่ก็เกลียดต่อไปอยากจะด่าก็ด่า แต่ไม่ใช่มาพูดอะไรที่มันไม่เป็นความจริงพูดอะไรที่มัน over acting พูดอะไรที่มันเหมือนบทดราม่า พูดอะไรคือโยนสิ่งเหี้ยๆมาให้ตัวข้าว ข้าวเป็นกระเทยจริงไม่ใช่กระเทยปลอม ข้าวมีเป็นลูกมีพ่อมีแม่มีการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์เป็นศิษย์มีครู ข้าวอาจจะดูกากันดูแก่นดูเป็นกระเทยเหี้ยจังไรอะไรอย่างเงี้ยนักสักนิดนึง แต่สิ่งที่ข้าวทำสิ่งที่ข้าวยอมรับเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจจริงๆ มันรู้สึกแย่นะบางทีที่เขาพูดอะไรแบบไม่เป็นความจริงบอกว่า ข้าวกับพวกเนี่ยเวลาเดินมาเนี่ยรุ่นน้องต้องหลบต้องหมอบ ต้องหนีต้องแหวกทางให้ ไม่งั้นอะไรวะข้าจะทุบข้าจะไปหาเรื่อง ซึ่งใครที่รู้จักข้าวดีจริงๆหรือว่าไม่ต้องรู้จักดีจริงๆก็ได้ในโรงอาหารนะก็จะรู้ว่าข้าวเป็นคนแบบไหน ข้าวเป็นคนที่กินยาคุมมากๆแล้วข้าวก็จะเป็นแบบเนี้ยกินยาคุมแล้วก็เบอร์แบบ อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาไม่เคยมีครั้งไหนที่จะ นอกจากแบบอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงแต่ข้าวไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อน เข้าใจปะ นอกจากอันเนี้ยยอมรับนอกจากหมั่นไส้และเกลียดจริงๆที่มันทำอะไรให้ข้าวเกลียดจริงๆอ่ะอันนะอีกว่ากันอีกทีนึง แต่ส่วนใหญ่ข้าวไม่เคยเป็นแบบนั้นนะ ว่าจะต้องแต่แม่แฟนเก่าพูดแบบ คือกลายเป็นแบบเราเป็นคนเหี้ยไปเลยแบบ ข้าวงงนะคลิปนี้ข้าวต้องการกำลังใจจริงๆแบบ อยากได้คอมเมนต์ดีๆอยากได้คอมเมนต์ที่แบบ ให้กำลังใจจริงๆคือ ข้าวไม่รู้หรอกนะใครจะรู้จักข้าวหรือไม่รู้จักข้าวบ้าง แต่สิ่งที่ข้าว มันแย่อะอยากจะร้องไห้มันแบบ ข้าวดูจังลี่เลยอะแบบ แม่บอกว่าแม่แฟนเก่าบอกว่าอะไรบอกว่า ข้าวเป็นคนที่แบบ รุ่นน้องต้องกลัวไม่กลัวปุ๊บข้าวจะเป็นคนหาไปเข้าไปหาเรื่องนู่นนี่นั่น งงนะแบบบางทีแบบ อ้าวเหรอ เราเป็นคนดูแบบแย่ขนาดนั้นเลยเหรอแบบ ไม่รู้ดิ ข้าทำตัวแรงนะแต่ข้าเป็นคนที่จริงใจแบบกับใครหลายๆคนมากๆมันแบบ เสียความรู้สึก จำข้าเป็นคนที่เคารพผู้ใหญ่ ที่ให้เกียรติข้าว ที่ไม่ทำตัวที่แบบจกตาใส่ข้าว ไม่ทำตัวต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างหรือว่าคอยจับจ้องแต่จับผิดข้าว จะเอาข้าวผิดอย่างเดียวอะไรเงี้ยทั้งครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่หลายๆคน ข้าวเป็นคนแบบนี้จริงๆข้าวเป็นคนเกลียดก็บอกเกลียด ไม่มีแบบว่าเกลียดแต่พอต่อหน้าปุ๊บไม่เกลียดนะรักนะไม่มี เป็นคนเกลียดแสดงออกทางสีหน้าและอาการทันที ไม่มีการแบบว่าเออรักมึงนะแต่ลับหลังปุ๊บกูว่าเป็นเวนิทา ไม่มี ไม่รู้ดิวันนี้อยากระบายมากๆคือข้าวอึดอัดมาตั้งแต่ที่โรงเรียนแหละมันไม่สบายใจแบบ กับคำพูดของแม่แฟนเก่ามันดูแย่มันดูทำให้ แย่ไปเลยเขาไม่ชอบกระเทยอยู่แล้วแหละ แต่ ไม่น่าพูดแบบพูดให้ข้าวแบบเป็นแบบเนี้ย บอกว่าข้าวเป็นหัวโจกนู่นนี่นั่นพูดเลยนะฝ่ายปกครองเนี่ยที่โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ย ข้าวเข้าอ่ะส่วนใหญ่นะ เรื่องแต่งหน้าเรื่องแต่งตัวเรื่องเกงขาสั้น ไม่เคยที่จะแบบเข้าไปทะเลาะวิวาทไม่มี มีอยู่แค่ครั้งสองครั้ง ก็คือเนี่ยบอสกับ น้องแพรวแค่นั้นสองคน นอกนั้นไม่มีที่จะเข้าฝ่ายปกครอง ความจังรี่ของข้าวอ่ะมันมีเยอะ แต่สิ่งที่ แม่ ของแฟนเก่าจะพูด แม่ของแฟนเก่าก็ควรจะย้อนกลับไปดูลูกของตัวเองซะก่อนที่จะพูด ออกมาแบบนี้ ข้าไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเท็จจริงไม่จริงตอนนี้ข้าขี้เกียจถามแล้ว ถามคนไหนไม่มีใครให้คำตอบข้าได้จริงๆสักคนถามคนนู้นก็บอกว่าคนนู้นพูดไม่จริงถามคนนี้คนนี้บอกว่าพูดไม่จริง ไม่รู้อ่ะ กลายเป็นข้าวกลายเป็นตัวรับแพะเป็นแพะรับบาปเฉย ไม่รู้อะคลิปนี้ต้องการกำลังใจจริงๆอะ มันแย่เนาะมันกลายเป็นคนที่แบบจังลี่ไปเลยอะ คลิปนี้ไม่อะไรมากหรอกมึนๆด้วยแหละแบบมันกำลังคิดอะไรหลายๆอย่าง ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบให้กำลังใจและแบบบอกไม่ให้เครียดอะเนาะ มันรู้สึกแย่ๆแบบ มันแย่ มากๆเวลาเราโดนใครว่าเยอะๆเจอปัญหาอะไรแบบทับถมมาแบบเยอะๆอย่างเงี้ยมัน แบบ เหมือนปัญหามันมามันก็มาแค่ครั้งเดียวเนาะ มาไม่ได้ทันได้ตั้งตัว ปัญหาหลายๆอย่างมันเข้ามาแบบมึน และอีปัญหาไม่เท่าไหร่ข้ามีวิธีแก้อยู่แล้วเป็นคนแก้ปัญหาเก่ง ไม่เคยไม่แก้ตัว ข้าเป็นคนชอบแก้ไขมากกว่าไม่เคยแก้ตัว ข้าว ชอบแก้ปัญหานะแต่ปัญหาที่มาเนี่ย ขอให้เป็นปัญหาที่จริง ปัญหาที่ไม่ปลอมใส่ ไม่เฟกใส่ไม่ใส่ร้ายไม่ให้ข้าเป็นแพะรับบาป ปัญหาที่ข้าวยอมรับผิดทุกอย่างข้าเป็นกระเทยอะ เชื่อคำข้าวได้จริงๆว่า ความจังลี่จังไรอะมีอยู่จริงแต่ไม่เคยที่จะไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองผิด นะ อยากให้ทุกคนเข้าใจข้าวตรงเนี้ย แล้วก็อยากจะถามน้องๆในโรงอาหารได้เลยว่า ถ้าเกิดไม่เชื่อว่าข้าเป็นคน friendly อะไรอย่างเงี้ยถามได้เลย ข้าหัวเราะทั้งวันอะเหมือนคนบ้าจนน้องๆคิดว่าข้าเป็นคนบ้า จนแบบ ไม่มีใครนับถืออะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อีดอกเดินไปยิ้มไปขำไป ไม่รู้จะพูดอะไรอะเหนื่อยมันท้ออะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละอยากทำมาระบายใครไม่พอใจก็ไม่ต้องดู ใครพอใจอยากจะเห็นใจข้าวก็คอมเมนต์นิดนึง คลิปนี้อยากได้คอมเมนต์จริงๆจากใจมันแย่ สถานการณ์ตอนนี้มันกลายเป็นข้าวจังลี่มากๆเลย ข้าวเบื่อผู้ใหญ่ลำใหญ่จริงๆ ข้าวเบื่อที่ผู้ใหญ่ที่ชอบจกตาใส่ครูบาอาจารย์จกตาใส่ ไม่ระบุชื่อนะเดี๋ยวเป็นปัญหาอะไรกันอีก ไปแล้วนะ เบื่อผู้ใหญ่จังลี่